สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเรามาที่บ้านสวนกันอีกแล้วค่ะ พวกเรามาดูมะเขือเทศที่ปลูกไว้ว่าเขาโตบ้างหรือยัง <laughs> หรือว่าตายหมดแล้ว แต่เดี๋ยวแดนเขาจะตัดหญ้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้ดอกฟันสิงโตขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวผมจะเก็บดอกฟันสิงโตไปทำชากันค่ะ ดอกเขาสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังบานเต็มเลย ทางด้านนู้นก็มี อยู่ในบริเวณบ้านเราเนี่ย ไม่มีขี้หมาค่ะเก็บได้
สวัสดีครับ
แต่ผมจะให้ลูกๆช่วยกันเก็บดอกฟันสิงโตค่ะ
Og stilken også, eller kun blomsten?
เอาแต่ดอกมันอย่างเดียวนะ
ครับ Er det ikke det, man kalder på engelsk? Hvad plejer man at sige i Danmark bare?
มีสรรพคุณหลายอย่างนะ ต้นก็มีใบก็มี รากของเขาก็มีสรรพคุณนะ เป็นยาชนิดหนึ่ง ยาขึ้นเต็มช่วงนี้เริ่มอากาศอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดอกนี้ผึ้งกำลังมาตอมเอาน้ำหวานเลย มีผึ้งมาตอมด้วยนะ
Ja.
Åh, den stinker der lige.
Og så tager den på dens ben, kan du se det? De tager alle de andre.
ดอกที่บานไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแห้ง ไม่เคยเก็บไปทำชากินเลย ดู YouTube เห็นเขาเก็บไปก็จะลองไปทำดูบ้าง ดูพี่กับน้อง อุ้มไหวแล้วเดวิดนาตาลีตัวเบลอ เดวิดตัวกระติดเดียว
Ja, vi skal nok hjælpe ham, mand.
เก็บค่ะลูก
Ej, nu kommer der bilen der.
Ja, mor.
Den
ระวังนะ ระวังผึ้งต่อยนะ
Det er
ตอนนี้ผึ้งกำลังออกมาตอมเกสรดอกไม้ น้ำหวานแล้วก็ไปทำน้ำผึ้ง เป็นน้ำผึ้งป่า สวยไหม
Det er så kun på dens ben.
Så er resten af plæneklipper.
Ikke så gode, men jeg tager dem alligevel.
ดอกมันไม่ใหญ่แล้วลูก นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้แค่นี้ก็พอแล้ว สวยไหม เจ้าแฝดเขาอยากกินสตรอเบอรี่ แวะซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วก็มาที่สวนกัน เปิดแรงๆหน่อยก็ได้ลูก
หรอ
อาตาเลียค่อยๆเอาเทลงไปเดี๋ยวลูกสตรอเบอรี่จะช้ำ ล้างให้สะอาดเลย มีลูกใหญ่อยู่กี่ลูก มีหลายลูกอยู่ ปีนี้แอปเปิลต้นนี้ก็ติดดอกเต็มเลยค่ะ คงจะได้กินเยอะอยู่หรอ ต้นนี้ปีที่แล้วดกมาก ดกจนกิ่งหัก ปีนี้ติดแค่ตรงยอด ปีที่แล้วต้นแพนต้นนี้ดกมากๆเลย ปีนี้ก็ติดไม่เยอะ ติดอยู่ไม่กี่ช่อ แต่แตกยอดอ่อนเต็มเลยอะ อันนี้เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ออกเต็มเลยค่ะ ต้นเดียว ผลไม้ชนิดเนี้ยเขาทนทาน ไม่ค่อยมีตัวอะไรมากัดกินเพราะว่าเปรี้ยว ปลูกแค่ต้นเดียวก็เหลือกินแล้ว เชอร์รี่ของเราที่บ้านสวนนะมีอยู่2ต้นค่ะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะติดลูกเยอะอยู่นะคะ ติดอยู่หลายลูกแล้ว เดี๋ยวโตอีกสักหน่อยก็ต้องเอาตะข่ายมาคุมไว้ ต้นพลัมของเราตอนที่มาช่วงที่ปลูกมะเขือเทศ ตอนแรกดอกเต็มเลย ตอนนี้ดอกร่วงหมดแล้ว ลูกเขากำลังออกมา ปีนี้ถ้าพายุไม่เข้าก็จะได้กินลูกอยู่ เฮ้เชอร์รี่ต้นนี้รู้สึกว่าจะลูกใหญ่กว่าต้นนั้นอีกนะ โอ้มีหลายลูกเลย ลูกใหญ่แล้วอะดกอยู่นะ ปีที่แล้วเห็นเขาเหมือนไม่ค่อยจะตาย ปีนี้ลูกออกเยอะเลย ทุกกิ่งเลยข้างบนนั้นก็มี เดี๋ยวเราจะมาดูมะเขือเทศที่ปลูกไว้ เขาเริ่มตั้งตัวแล้วว่าเพื่อนๆ โอ้ดีใจจังเลยคิดว่าเขาจะตาย วันนั้นที่เรามาปลูกอ่ะ ปุงกลับถึงบ้านเที่ยงคืนอ่ะ ตั้งตัวขึ้นมาแล้ว 2 อาทิตย์แล้วไม่ได้รดน้ำเขา มีแต่ผ้าที่สอดขึ้นมาบนนี้ เขาก็ดูดน้ำขึ้นมา ต้นนี้รู้สึกจะแห้งหน่อย น้ำก็มีอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าถุงรั่วหรือเปล่าเนาะผ้ากบไม่มิด ต้นของเขาตั้งตัวขึ้นมาหมดทุกถุงเลย เดี๋ยวเข้าไปดูมะเขือเทศที่เรือนกระจกเรือนใหญ่กันบ้างค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็โอเคอยู่นะ เขาตั้งตัวได้แล้ว ทนมากๆเลยนะมะเขือเทศเนี่ย แต่ต้องมาเจาะก้นถุงตรงนี้ข้างนึงตรงน้นข้างนึง เพื่อระบายอากาศ มะเขือเทศที่ปลูกไว้เป็นมะเขือเทศที่เพาะเมล็ดพันธุ์เอง ถ้าพวกเรามาที่บ้านสวนอีกก็จะมาอัปเดตว่ามะเขือเทศของเราโตไปเยอะแค่ไหนแล้วค่ะ ลุงยังเจาะถุงมะเขือเทศที่ปลูกยังไม่เสร็จเลยค่ะ แดนชวนให้มาซื้อไอ้สเปรย์ฉีดตัวต่อ เข้ามาอยู่ในบ้านสวนของเรา แต่ปงจะให้เพื่อนๆดูทุ่งข้าวสาลี ทุ่งข้าวสาลีสวยๆเขียวเต็มไปหมดเลย ร้านดอกไม้แห่งนี้ปุงเคยพาเพื่อนๆมาแล้วค่ะ มีดอกไม้เยอะมาก กระถางดอกไม้เนี่ย เขาปลูกไว้อย่างสวยๆ เอาไปติดตามกำแพงบ้านก็สวย เยอะมากเลยเพื่อนๆ แดนกำลังเลือกดูน้ำยาที่จะไปฉีดตัวต่อเนี่ยจ้ะ ของขายเยอะมาก คนมาซื้อกันเต็ม ข้างในเนี่ยดอกไม้เต็มไปหมดเลย มีดินขายด้วย กระถางดอกไม้ สีสวยมากเลยเดวิด
ใช่
Ja, det er også meget dyb i det, ikke? Også der.
อันนี้เป็นพันธุ์พริก มีหลายแบบหลายอย่าง มะเขือ อันนี้เป็นต้นแตงกวา ซื้อไปปลูกได้เลย ราคาต้นแตงกวา มะเขือเทศต้นเตี้ยนิดเดียวออกดอกแล้วอะ มีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ
ของสวย
สวยไหม
มันสวย
สวยเหรอ เนาะที่ตั้งกระถางดอกไม้
เออคุณแม่นี่ด้วย
กระถางดอกไม้มีแต่ลูกใหญ่ๆ อย่างกับโอ่งเลยอะโหลูกใหญ่ไหมดูนี่
ใช่ ใหญ่มากเลย
มีหลายไซส์เลย ไม่รู้สั่งมาจากประเทศไหนนะนี่เดวิดดูลายนี้เนี่ย
คุณแม่คุณแม่นี่สตรอเบอรี่สีขาว
เออ สีแปลกดีอะสตรอเบอรี่สีแบบเนี้ย
มันแปลก
ตรงนี้มีแต่สีแดงเนี่ยซื้อยกเป็นแบบนี้แหละ ซื้อยกแล้วก็ไปปลูกได้เลย แถวนี้จะเป็นพันธุ์ต้นผลไม้ทั้งหมด แอปเปิลเชอร์รี่ ลูกพลับ ลูกแพร ดอกไม้มีแต่สีแจ่มๆ ปลูกเป็นกระถางกระถางยกก็ไปปลูกที่บ้าน ซื้อไปปลูกที่บ้านได้สบายเลยเนี่ย มีหลายสีมาก นี่ก็ทั้งแถบเลย ยาวไปนู่น เขาผสมพันธุ์ได้เก่งเนาะ มีหลายสายพันธุ์หลายสี ดอกใหญ่ๆ พุ่มนี้ก็สวยมากเลย สีชมพูเข้ม สีอ่อนลงมาหน่อยนึง มีดอกเบลอเลย ว้าว ทางด้านนี้นี่ ต้นเตี้ยนิดเดียวอะสูงมาจากกระถางนิดหน่อยเองอะโอ้ สีม่วงเข้มมากเลย เดวิดดูต้นนี้นี่
ครับ
โอ้เพื่อนๆเขาปลูกไว้ในกระถางพลาสติก นี่ยกไปปลูกไว้หน้าบ้านได้เลย ดอกเต็มต้นเลยอ่ะ ต้นไม่สูงมากเท่าไหร่นะ ดอกขาว ออกชมพูนิดหน่อย หิวข้าวกันแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ปรุงห่ออาหารมาด้วย อันนี้เป็นไข่ทอด มีน้ำจิ้ม เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด ไก่อบ นี่เป็นผักสลัด มีมะม่วงแล้วก็สตรอเบอรี่ที่เดวิดกับนาตาลีล้างค่ะ
Ah.
Den sidder fast.
Ja, fuldstændig.
นั่งแล้วลุกไม่ขึ้น
Jeg aner ikke, det var sådan en stor mand skulle have.
อินสิแหวะนาตาลีอาลูกอ่ะ
Kan jeg give dig en?
เนี่ย
Sådan der.
เธอเซ็ต
Ja, mor, du gemte den, så godt jeg sådan, hvor ligger den hen, hvor jeg kigger sådan, nå.
Ej, nu skal jeg fortælle om det.
Hvad er det? Ja.
Ej, det er en lille skør ting. Altså. Og så skulle vi kravle ned ud over Stevns Klint og det er så sødt. Holmske rocker, de havde et navn. Selvfølgelig et bandenavn.
Hvad havde det?
วันนี้คุณแม่ใส่พริกไม่ เผ็ดมากนะ
Og ved I, hvad det hed?
Nej.
De hed nemlig Holmerne.
Hold mig.
Ej, Holmerne! Og det vi fik det at vide, så var vi ved at dø og grine alle sammen.
Virkelig?
<laughs> Holmerne. <laughs>
Det er Holmerne herovre.
Det var koldt, kommer Holmerne. <laughs> Nej.
ทานข้าวนอกบ้านด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
Nej, der er stadig HA'erne.
Jeg ved ikke engang, hvem de er.
Hells Angels.
Det er også et mærkeligt navn.
วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งวันแล้ว
Krigsveteraner.
Virkelig?
มีฝนตกนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่
Nå. Hvad?
Mm.
Mors arbejde?
Søkommunalen håndværker. Jeg ser han sigtet på ham.
ลมโชย เพื่อนๆ
Så gravede de et hul under.
อยู่ใกล้ทะเล ต้องใส่หมวก
Men det blev opdaget.
นาตาลีเขามีผมเยอะไม่ต้องใส่หมวก
Det jøderetter.
Hmm. Kan det være
Og der.
นาตาลี
ขอบคุณค่ะ
En lille grøn.
นกเยอะแถวเนี้ยมีต้นไม้เยอะ ต่อด้วยผลไม้กันค่ะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ลูกเบ้อเร่อเลย
Da da da. Værsgo her. Ja.
<laughs>
Tag den.
เดวิดกินใบมันด้วยเหรอ
Det er crazy bid, du har fået.
<laughs> ตัวแมลง
Perfect.
Skal have store.
Danmark. Mm.
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> กาแฟแก้หนาวค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้บ้านสวนของเรามีครอบครัวฝรั่งครอบครัวหนึ่งมาเช่าอยู่ค่ะ เช่ายาว3 เดือนครึ่งเลย บ้านของเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้านสวนของเราหรอก เขามีปัญหาเรื่องบ้าน เชื้อราขึ้นตามฝาผนังที่บ้านเขา แล้วก็ในห้องใต้ดินก็ขึ้นด้วย ก็ติดต่อประกันให้มาดูค่ะ ว่าจะจ่ายเท่าไหร่แล้วก็จะทำบ้านเสร็จเมื่อไหร่ เขาก็เลยมาเช่าบ้านเราอยู่ ตอนแรกก็เช่า2 เดือนครึ่ง ทำไปทำมาต่ออีกเดือนนึง เพราะว่าบ้านที่เขาอยู่มันก็หลังใหญ่อยู่เนาะเขาต้องทำให้เรียบร้อย เขามีลูกทั้งหมด3 คน ลูกคนแรกก็อายุ4 ขวบ คนที่สอง3 ขวบ คนที่สาม1 ขวบค่ะ เราตอนแรกจะให้เขาเช่าเป็นอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์อย่างเงี้ย เพราะว่าทุก2 อาทิตย์เราจะมาที่บ้านสวนกัน เขาก็บอกให้พวกเรามาได้ มาดูสวนมาตัดหญ้ามาดูมะเขือเทศที่เราปลูกไว้ เราก็เลยมานั่งกินข้าวกันข้างนอก แต่เราก็เข้าไปในห้องน้ำได้ วันนี้เขาไม่อยู่ เขารู้ว่าเราจะมา เขาก็พาลูกเขาออกไปข้างนอกไปเยี่ยมญาติเขา แต่ว่าเราต้องบอกเขาก่อนว่าเราจะมาวันไหน เขาจะได้เตรียมตัวพร้อมออกไปข้างนอก <laughs> เดี๋ยวพวกเรากินอาหารเสร็จก็จะออกไปทำกิจกรรมรอบๆบ้านกันต่อค่ะ รถตัดหญ้าตัดไปไม่ถึงข้างในนะ เดี๋ยวให้ลูกช่วยกันถอนเอาหญ้าออก แล้วก็ถังมาใส่ ดึงออกให้หมดเลย เอาเคียวมาจากเมืองไทยด้วย ขึ้นงามมากเลย เอาไปทำปุ๋ย มีไนโตรเจนสูงนะ พืชที่มีสีเขียว
Der er ikke nogen lige her.
ไม่มีครับนะไม่มี
Okay.
ใช้มือดึงนาตาลีเดี๋ยวไปถูกต้นราสเบอร์รี่เดี๋ยวเขาตายหมดเลยเราจะมีราสเบอร์รี่ให้เรากินรู้ไหมโอ้เดวิดแข็งแรงอะตัดเขาลูก
เอาบ่อยเลย
นาตาลีเก็บหญ้าค่ะ เติมน้ำในกล่องโฟมไว้ทั้งสองเรือนกระจกเลยค่ะ อีก2 อาทิตย์เราก็จะมาดูใหม่อีกทีนึง ตอนนี้เรายังไม่ต้องใส่ดินเยอะ รอให้เขาต้นแข็งแรงขึ้นมาอีกหน่อย แล้วเวลาเราใส่ปุ๋ยก็จะเพิ่มดินรอบๆตามขอบถุง พวกเราก็ได้ตัดหญ้ารอบๆบริเวณต้นไม้แล้วก็ขอบชายรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แดนก็มาขูดต้นหญ้ารอบๆพื้นเนี่ย ก็ยังไม่เอี่ยมเรียบร้อยดีค่ะ เวลาเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ได้แค่นี้ก็ถือว่าสะอาดตามากขึ้นละ มีที่ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นกัน เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ
Pas nu på, ikke falder og slår jer.
<laughs> วิ่งไล่ขับกัน นาตาลีเขาอยากจะมาดูทะเลตรงนี้ แถวนี้จะเป็นบริเวณอย่างกว้างเลยเขาตัดหญ้าไว้สวยๆ สนามหญ้าใหญ่มาก เป็นสถานที่ของทหารแดนบอกว่าเมื่อก่อนนี้มีพวกเยอรมันข้ามทะเลมาทางเนี้ย มาทางนี้เดนมาร์กก็ยิงสู้ค่ะมีนะข้างล่างนะมีอุโมงค์อยู่นะเขาทำสะพานให้คนเดินลงไปที่ชายทะเล ได้กลิ่นน้ำทะเลขึ้นมาแล้ว
Hvor falder
ทรายที่นี่ก็สีออกขาวเม็ดละเอียด ตามขอบทะเลแบบนี้ไม่เหมือนที่เมืองไทยเรา ลมจะพัดเอาเศษหญ้าขึ้นมาอยู่ตามขอบเนี่ย เวลาเราจะลงไปเล่นต้องใส่รองเท้านะ โต้คลื่นกันสองตัวนาตาลีบอกอากาศดีมากเลย ได้อากาศบริสุทธิ์นะตามชายทะเล ไม่ได้กลับเมืองไทยนะ แต่เดนมาร์กก็มีทะเลล้อมรอบเต็มไปหมด คนไทยยังไงก็คิดถึงเมืองไทย
Yeah!
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นต้นแอปเปิลนะ ดอกคล้ายแอปเปิลที่สวนของเราเลย ดอกเต็มต้น วันนี้กิจกรรมของพวกเราก็ได้เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งวันแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย